ทั้งสาม ที่แม่ชีกล่าวถึงนี่เขาเป็นใครกัน
บุคคลทั้งสาม ที่แม่ชีพูดถึงนั้น เขาคือใคร แล้วเกี่ยวอะไรกับเทพไตรแล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วย
แม่ทัพนายนั้น ก็คือแม่ทัพมนตรา หรือว่าออกหลวงราชตุรงรา เขาคือคนคนเดียวกัน ส่วนหญิงสาวคนนั้น ก็คือแม่ชีราตรีคนนี้
ลูกเด็กคนนั้น
เด็กคนนั้น ก็คือองค์ราชบุตรเทพไตร เจ้าคือลูกของแม่ เทพไตร
เทพไตรเป็นลูกแม่ชี
ใช่
แม่
เธอเป็นลูก
แม่ แม่ชี
โอ้โห
แม่ แม่
โอ้โห โอ้โห
แม่ครับแม่ครับ
ราชบุตร
คิดดูนะขนาดชีก็ไม่เว้นน่ะ
แม่ครับ
องค์ราชบุตรบอกเขาไปสิว่าจะไม่ทำอีกแล้ว
กูทำอะไร
จะไม่ลืมแม่อีกแล้ว
แม่ครับ
โอ้
ใจเย็นๆลูก
อายลูกอายเต้าบ้างสิ
เดี๋ยว
ว่าเจ๊น่ะเราเป็นยอด
นี่แม่ชี
เป็นความจริงนะลูกเทพไตร
ถ้า เทพไทยเป็นลูกของแม่ทัพมนตราหรือว่าออกหลวง ตอนนี้พ่อจะถูกฆ่ารีบไปห้ามเพชฌฆาตก่อน
ใช่เลยลูก ไปเถอะลูก
เดี๋ยว
ช่วยพ่อก่อน
หยุดก่อน เพชฌฆาต
ฉันไปก่อนนะ
หยุดก่อนเพชฌฆาต
ไปช่วยแม่ทัพ
ไปเร็ว
กันเลยไป
เฮ้
ไอ้เต้า
ยว้า
ยังไงเนี่ย จะไปเรียกจะไปเรียกอยู่เนี่ย
จะรีบไปไหน
จะไปแล้วไปช่วยแม่ทัพมนตา
โอ้ยไม่ต้องห่วงนะหรอกไม่ตายหรอกแม่ทัพมนตา
อ้าว
หลานก็ไปช่วยแล้ว
รู้ได้ไง
เป็นเจ้าเป็นเจ้าใครไม่ขัดคำสั่ง ทันอยู่แล้ว
ถึงเวลาประหารแล้วไงกูก็จะไปแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเราอะนั่งก่อน มีเรื่องจะคุยด้วย มาคุยกันหน่อยเนี่ย
บีเอ็มโห บีเอ็มลูกดีลูก
นั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
ขอลามถามอะไรหน่อยสิ
ถามอะไรอ่ะ
น้องบีเอ็มเนี่ยกินนมหมีหรือกินนมม้า ทำไมเขากระโดดได้ทั้งคืนเลย
เด็กเขาก็ alert ไง
อ๋อ alert
ใช่
alert แปลว่าอะไรอ่ะ
แบบว่าตื่นตัวตลอดเวลา
ตื่นตัว
ตื่น energy เยอะเด็กๆอ่ะ
อ๋อ energy คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน จำเขามาพูดอีกทีนึงคุยกันก่อน
คุยอะไรนักหนาเรา
ก็เรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ
เรื่องนี้แหละคืออะไรก็คือเขาเจอกันแล้วเขารู้แล้ว
ก็ใช่ไงก็
เขาจะไปช่วยแม่ทัพมนตาแล้ว
โห เวลามันผ่านมา10 กว่าปี
อืม
ใช่ไหมล่ะชีวิตของเราเนี่ยสันติ ตอนแรกแม่ตายอะ รู้ข่าวตอนแรกเลยพี่สาวตายแล้วมาแม่ตายอีก
อืม อืม
หลานหายอีก
อืม
แต่เวลามันผ่านมาเนี่ยจนวันนี้จนได้รู้ความจริง
ว่า
ว่าพี่สาวราตรีที่ไปกระโดดน้ำเนี่ย ก็ยังไม่ตายมาบวชเป็นชี
เออ
และหลานชายที่โดนขโมยไปเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
มาเป็นเจ้าอยู่ตอนนี้เนี่ย
เออ
ส่วนแม่ตอมที่แกตายเนี่ยก็ ถือว่าแกหมดเวรหมดกรรมของแกไป
เรื่อง สวยเรื่องสวย
เฮ้ยพอแบบนี้มันก็ ความทุกข์ที่มันอยู่ในใจนะมันโหมันหายไปแบบปลิดทิ้งเลยไอ้เต่าเชื่อไหม
ดีแล้วแหละดีแล้วแหละเออ
กูเคยคิดนะ พอนึกดูเนี่ยมันก็ อดนึกถึงไอ้คนรักเด็กไม่ได้อะเด็ก คุณลองคิดดูดิไอ้เต่า
ทิ้งกันไปบอกเขาเรื่อง
ถ้าไม่มีไอ้คนรักเด็กเนี่ย
ทำไม
หลานกูจะได้เป็นเจ้าไหม
เออ มึงก็ไม่ต้องคิดมากหรอกมันถ้ามันอยากได้เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวมันก็มันเสนอตัวกับมึงเองน่ะมันไม่คงไม่อยากได้อะไรแล้ว
มันใช้ได้นะเนี่ยไอ้คนรักเด็กอ่ะ
เออ
มันเข้าใจคิดนะเว้ย มึงเคยเห็นไหมคนเราขโมยไปนะโอ้โหอยู่ตามถังขยะบ้าง
ไปตัดแขน
เดี๋ยวตัดแขนตัดขาขอทานบ้าง
ไปขอทาน
แต่หลานกูเป็นเจ้าอ่ะดีใจไหมล่ะ
ไป เออ
มึงดีใจไหมล่ะ
คนที่ไหนเนี่ยเราอะ ฮะ
คนทุกที่
โอ้โห
พูดมันน่าดีใจมันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วชีวิตเคยลำบากแต่ตอนนี้หลานมาเป็นเจ้าเนี่ยใหญ่ที่สุดในแผ่นดินเนี่ย
เออ
เออร่ำรวยสบายไอ้เราอ่ะหัวอกของคนที่เป็นน้า
อืม
มันก็หายห่วงไง แต่คนรักเด็กเนี่ยกูอยากเจอมันจังเลยเนี่ย
เฮ้ย
อยากเจอมันจริงๆเมื่อก่อนนะเคยคิดนะถ้าเจอมันนะกูฆ่ามันแน่คนรักเด็กอ่ะไม่เก็บมันไว้หรอก
มันจังหลัง จะไปรู้จักทำไมแล้ว
เอาก็เจอหน้ามันเนี่ย
ปล่อยมันไปเถอะใจมันจะได้สนิทสนิทโล่งๆ
มึงอีทำไมเนี่ย
เป็นพระเอกอาชาแล้วมึงเนี่ยพี่เฮ้ออะไรเนี่ย
มันต้องเจอ
ไม่เจอแล้ว
ต้องเจอแล้วจุดนี้ไม่เจอไม่ได้กูจะกราบขอบคุณมันสักหน่อย
จะกราบขอบคุณมันมันไม่เอา
สัก 3 ครั้งเอามาทำให้หลานกูเป็นเจ้าบุญคุณครั้งนี้นะให้ชดใช้ทั้งชีวิตเนี้ยมันก็ไม่พอหรอก
มันจะไป พอแล้วกูว่ามันพอแล้วแหละไป
นี่ เถียงกูจริงๆเลยเชียว
ปีพาดตีเพนม้าย่องให้สอนรามทีเถอะ
ไม่เกี่ยวกับม้าอะไรทั้งนั้นน่ะ มันต้องเจอคนรักเด็กเนี่ยแค่กราบมันยังน้อยไป
เออ
นี่ไหนกูให้นี่ด้วยเนี่ย
อะไรอ่ะ
แหวนทอง ของแม่เนี่ย มีเนี่ยประมาณเนี่ยวงละ10 บาทเนี่ย
เฮ้ยนี่กูว่านะ มันไม่ให้มึงกราบหรอกเพราะว่า
ทำไมวะ
ไอ้คนรักเด็กเนี่ยมันอาจจะรุ่นราวคราวเดียวกับมึง
เฮ้ย
ไม่ต้องไปกราบไปเกิดมันแต่กูว่าถ้าเกิดมึงให้ทองมันอาจจะเอาก็ได้นะ
พูด เอา คนฉลาดเท่านั้นนะครับใครเขาก็เอาฟรีๆนี่
เออ
วงละ10 บาทและทองช่วงนี้โอ้โห30,000
โอ้โห
กว่า
โอ้โห
30,000 ฝ่า
หมื่นกว่าถูกแล้ว
เออนี่ดูนี่อ่ะดูใกล้ๆเนี่ยของแม่เนี่ยกูไม่เคยใส่เลยกูกลัวหาย แม่ต่อมมันก็มีสมบัติอะไรเขาเก็บไว้น่ะตายซะแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะ อันนี้สร้อย
อันนี้ใจ
เออเป็นทองคำขาว
ทองคำขาว
เออเงินแท้นะเนี่ยเดี๋ยวกูให้มันเออตัดใจให้มันไปเลย
เออ ยิง
นี่กูใส่ติดตัวตลอดเลยแม่เขาให้มา
เออ
แต่ให้คนรักเด็กดูดิ
เอางี้ไหม โอ้
สวยไหม
สุดยอด
เออ เนี่ย
แต่แหม
ดูดินะ
อย่าเล่นโลหะเดี๋ยวจะเกิดโลหิต
แต่มันจะรู้ได้ยังไงล่ะกูไม่รู้จักมันมึงรู้จักมันไหมคนรักเด็กอ่ะไปบอกมันหน่อย ฝากหน่อยฝากหน่อยใครจะรู้จักมึงวะเนี่ย
กูบอกให้ไหม
ฮะ
ไอ้คนรักเด็กน่ะ มันก็คือ มึงก็พูดเป็นเล่นไป ใครจะมาให้ทอง10 บาท5 บาท10 บาท
เอ้า
ไม่
กูเนี่ยแหละให้มัน
ใช่อีกเรื่อง
มันไม่เคยมีหรอกแต่ว่ามันจะมีมึงรู้จักหรือเปล่าเดี๋ยวกูให้เลยเนี่ยไปบอกมันเลยว่าเดี๋ยวจะให้ทองให้สร้อย
บอกเลยแล้วกัน
เออ
ไอ้คนรักเด็กเนี่ยก็คือ มึงมันก็อย่างเงี้ย อาจจะเลิกมาได้เลิกซะมั้งเนี่ย
เอางี้มึงรู้จักจริงหรือเปล่ามึงอย่ามาทำเป็นพูด
กูรู้จักจริงเลยเอาจากนั้นรู้จักจริงเลยนะ
อ่ะรู้จักมึงก็พูดมาสิ
ไอ้คนรักเด็กน่ะ
เอออยากให้มาแล้วเนี่ย
กูนี่แหละ ทะเลาะกับขุนตาลเลยเอาลูกไปให้กับองค์สันตะ กูเนี่ยต้องเรื่องจริง ของเธอมันเนี่ย ใช้เสียงมากเลยมึงคำแห้งไม่ได้แล้ว
มึงคนรักเด็กเหรอเนี่ย
เอ อมันไม่ต้องแล้ววงเดียวก็พอ
<laughs> โอ้ยไอ้เต่า
ลำบากตากตำมานานกูอะ
เออเอาไปเอาไปเดี๋ยวกูให้แต่กูขออะไรอย่างดิ
เอามาอะไรเอาไป
กูขอชีวิตมึงแล้วกันไอ้เต่า มึงนี่ไงฮะไอ้เต่า เพราะมึงนี่แหละ
เฮ้ย
แม่กูเลยต้องตาย
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เอาชีวิตมึงมาแลกกับชีวิตแม่กูเลยนะ
กูเหนื่อยแล้วนะ
ฮะไอ้เต่า
เอ๊
ไปไหนหยุดนะ
โอ้
ไอ้เต้า
ยดาวิ่ง ไม่คิดชีวิตเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ อ้าวเฮ้ โอ้โห เฮ้ย ดูสิว่าไอ้เต่าจะหนีพ้นหรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพวิ่งหนีด้วยความสโลว์หน่อยหนู เฮ้ย ตึ๊ด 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 ตึ๊ด
ไอ้เต้า
โอ้โหและแล้ว หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณครับเสียง